มีใครสั่งเบต้าแคลหรือเปล่าครับ
อ๋อสั่งค่ะ สั่งค่ะ
ครับ
<chuckles>
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อ คุณมนตรีมาเองเลยเหรอคะ
<laughs> มาเองครับ มาเอง
เชิญมาข้างในก่อนนะคะ
ครับผมสั่งเบต้าแคลนะครับครับผมขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ <chuckles>
สั่งเบต้าแคลทั้งหมดสามกล่องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สามกล่องสามกล่องครบถ้วนครับพี่ครับ
อ๋อค่ะ
<laughs> ตอนที่เริ่มสั่งเบต้าแคลครั้งแรกเนี่ยมันมีอาการอะไรขึ้นมาเหรอครับถึงได้สั่งครับ
อ๋อ สั่งเพราะว่าตอนแรกนะคะ มี ตัวเองอะมีอาการที่ขยับเข่า ขยับขา
อืม
ขยับตัวเนี่ยลำบากมากเลยค่ะ
ครับ
ปวดแข้งปวดขา จะเดินไปไหนก็เดินลำบาก ก็ไม่อยากจะไปไหน
ฮะ
บ้าน สาม ชั้นนี่ขึ้นไป ไม่ถึงเลยค่ะอยู่ในชั้นล่างชั้นเดียว
ไม่ถึง อ๋อ
ลูกเขาก็อยากจะชวนไปเที่ยวไปไหนเราก็อยากไปนะคะแต่ว่าไปไม่ไหวเดินลำบากมากปวดทรมาน
ฮะ ครับ อา
พอเดี๋ยวนี้นะ ตั้งแต่ทาน Betacal ไปอะค่ะ
ครับ
เดินลิ่วเลยค่ะ ไปเที่ยวกับลูกนี่เดินนำหน้าไปเลยค่ะ
โอ้โฮ <laughs> ลูกตามไม่ทันเหรอ
เราไม่ทันเลยค่ะ <chuckles> ว่าแม่หายไปไหน
<laughs> ครับผม
<laughs>
เออแล้ววิธีทานเนี่ยทานยังไงอะครับ
อ๋อ ก็ทานวันละ หนึ่ง เม็ดค่ะ
ถูกต้องแล้วครับทานวันละหนึ่งเม็ดนี่ถูกต้องแล้วนะครับแต่ผมเสริมนิดหนึ่งนะครับคือถ้าจะให้ผลดีนะครับต้องทานพร้อมกับอาหารมื้อแรกของวันนะครับไม่ใช่ว่าตื่นมาตอนเช้าเนี่ยดื่มกาแฟถ้วยหนึ่งแล้วตามเลยนี่ไม่ได้นะครับเพราะกาแฟไม่ใช่อาหารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากจะปรึกษานะครับสามารถที่จะโทรศัพท์ไปได้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเบต้าแคลของเราได้เต็มที่เลยนะครับ
ค่ะ ๆขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมต้องไปต่อแล้วนะครับครับผม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ๆขอบคุณมากเลยค่ะโอ้โฮคุณมนตรีค่ะอุตส่าห์มาส่งเองเลยนะคะ <chuckles> ดีใจจังเลยค่ะ
ครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ ครับผมครับ ครับผม รีบโทรเลยนะครับเบต้าแคลสูตร plus เพิ่มสูตรใหม่แต่ราคาเดิม